พอลล่า เจนสุดา อันฟอลนานาไรบีนา หลังถูกโยงเบี้ยวหนี้ 400 ล้าน ถูกจับตามองอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับนานาไรบีนา หลังถูกโยงว่าเป็นดาราสาวอักษรย่อนอหนู ที่ชวนเพื่อนมาร่วมลงทุน ก่อนจะมีการหยิบยืมเงินและเบี้ยวหนี้ จนตอนนี้ยอดความเสียหายพุ่งไปกว่า 400 ล้านบาท ซึ่งหลังมีข่าวมีเพียงแชทที่นานาส่งหาเพื่อนว่าให้รอฟังความจริงจากเธอ แต่ล่าสุดค่ะ 20 พฤศจิกายน 2568 ชาวเน็ตก็พบว่า 2 เพื่อนสาวจากแก๊งนางฟ้าอย่างพอลล่าเทเลอร์ และเจนสุดาปานโต ได้อันฟอลอินสตาแกรมส่วนตัวของนานาไรบีนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ก็เหมือนเป็นการยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็มีอีกด้านค่ะมองว่าทั้งคู่อาจไม่ได้ follow กันมาตั้งแต่แรก ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ก็พบว่าเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและวุ้นเส้นวิริฒิพา และแอนอลิชายังติดตามนานาเช่นเดิมค่ะ ในขณะที่เพจท่านเปาก็ออกมาโพสต์ว่าเพื่อนรักพร้อมใจกันอันฟอลคือสัญญาณแรก แต่ที่แรงกว่านั้นคือความเงียบ ไม่มีใครออกมาปกป้อง เพราะทุกคนรู้ดูทรงเคยเจอมาแล้วทั้งนั้น โพสต์นี้ยิ่งทำให้คนแห่โยงหนัก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ